คือเราก็ได้ทำการเปลี่ยนแคมใหม่ทุกคนเป็นแคมเบอร์2ของเราผมเป็นแคม53เบอร์2นะผมก็เบอร์แรกมันยกน้อยไปพายกำลังอัดไม่ทันความร้อนขึ้นสูงอ่ะมันแบบวิ่งไม่ออกอะทุกคนก็อันนี้เป็นแคมเบอร์2ยก
อ๋อ
5.8 แคมตอนนั้นเบอร์แรกมันยกอะไรวะ 5.3 หรือ 5.4 แหละจำไม่ได้ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะผมก็อยู่ผม TEENZING นะผมคนหล่อคนเดิมผมเพิ่มเติมคือ วันนี้เราจะมา test นะผมเนี่ยรายการเราไม่มีอะไรมากนะผมนอกจาก test กับลองนะผม
ใช่
เมื่อปีว่า test กับลองอ่ะเมื่อปีอ่ะก็คือเราก็ได้ทำการเปลี่ยนแคมใหม่ทุกคนเป็นแคมเบอร์2ของเราผมเป็นแคม53เบอร์2นะผมก็เบอร์แรกมันยกน้อยไป มันคลายกำลังอัดไม่ทันความร้อนขึ้นสูงอ่ะมันแบบวิ่งไม่ออกอะทุกคนก็อันนี้เป็นแคมเบอร์2ยก
อ๋อ
5.8 แคมตอนนั้นเบอร์แรกมันยกอะไรวะ 5.3 หรือ 5.4 แหละจำไม่ได้ก็คือพอดีว่าแบบเราถ่ายคลิปไว้แล้วแหละแต่แบบไปลบคลิปทิ้งโอ้ยคลิปใส่แคมแบบ
อ๋อ เสียดายเลย
เสียดายก็เลยว่าได้เปิดตัวใหม่ทุกคนอยู่ที่สนามที่ test racing ซึ่งวันนี้คนเยอะแปลกๆทุกคนเพราะว่า
รถเยอะมากเลย
รถเยอะเนาะทั้งคนออกมานาคนออกมาด้วยนะเดี๋ยวเห็นไหมคนกำลังขุด น่าจะนาอยู่มั้งเนาะก็ขออนุญาตคนพื้นที่ด้วยนะครับมา test แป๊บเดียวก็กลับแล้วนะครับผมก็นะคนแถวนี้ที่ดูคลิปขออนุญาตด้วยนะครับครับผมครับก็อาจจะ test นี่แหละ
นิดเดียว
นิดเดียวเนาะออกตัวก็พอแล้วแล้วก็กลับแล้วเพราะว่ามันฝนจะตกนะครับทุกคนคือช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเนาะแบบไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเลยคือว่า
ใช่
จะออกไปถ่ายคลิปแบบทีไรก็แบบนี่
ฝนตกตลอดเลย
ฝนตกตลอดทุกคนก็เป็นอย่างนี้แหละก็ น่าจะได้ถ่ายคลิปแบบ ชาร์จรถเล่นกันก็น่าจะเป็นช่วงหน้าหนาว
ประมาณนั้น
น่าจะเดือนหน้าเนาะเอ้ยใช่ไหมเนาะวะหน้าหนาวเดือนไหนวะ
ใช่ใช่ โอ้ย
เดือนพวกตุลา
กันยาเออ
หน้าหนาวเอ้ย
พฤศจิกาพฤศจิกา
พฤศจิกาธันวาเนาะ
ใช่
เดือน11 12นะครับผมอันนี้เราเดือนอะไรมาเดือน9เนาะ
ใช่เดือนเก้า
เดือน9 11 12นี่แหละเนาะเดี๋ยวเราจะไปขี่รถเล่นกัน ก็ ตอนนี้คือ น่าจะ test แหละไหม นี่53ของเรา พวกทรงแว้น นะผมนี่ ท่อ สอเอ้ยท่อ TLB ยืมสอใส่ก่อนพอดีขายท่อเคนไป ว่าจะไปซื้อไส้แป๊บปีกเกียวมัน
<laughs> ของชาติสปีดนะ
มันจะไปซื้อซานปีดแหละเดี๋ยวรอก่อน
รอทุนก่อน
กำลังสั่งมาอยู่ใช่รอระดมทุนก่อนนะผม <laughs> โอเคเดี๋ยวมาสตาร์ทให้ฟังเสียงกัน ตรงซับข้อข้างบนอย่างนี้
<laughs> บอดอกมั้ง อือ
ประมาณนี้ทุกคน
มองมาแล้วเว้ย น่ากลัวว่ะ <laughs> ผมก็ไม่ได้อยากแถวนั้น เอาต่อไปแล้ว
โอเคครับทุกคนก็
<sighs>
เดี๋ยวนี้
ทำงานต่อแล้ว
ตั้งแล้วบอก โอเคครับเดี๋ยวเราจะเทสให้ดู <laughs> กันเดี๋ยวเดินหน้าไปสักนิดนึงนะ
<laughs> ใช่ครับ
โอเค
เป็นการเทสที่เสี่ยงมากเลยเนี่ย
เออ ทับคอให้น้องเลยดีเลยทีนี้
เป็นไง ไปไหน
ไม่รู้ว่ามันบางหรือมันหนา เราลองขี่ เดี๋ยวเราไปปิดคลิปอยู่ตรงนั้น เลยโค้งไปอาจจะมีศาลาเห็นไหมศาลาเก่าที่เดิม
อ๋อตอนแรกแบบกันนอกโยก
เอาเลยเอาเลย เฮ้ยเอาสุดเลยเอาสุด รอบ
รถมารถมา
<laughs>
ไปไหน เอ้ยอยู่
บางๆเหรอครับว่า
ฮะ
มันบางๆ
ต้องเพิ่มอีกนิดนึง
เนี่ยรถหลายโหดเว้ย
ประกาศขี่แรงเลยอ่ะ
แอบมันแอบเนาะ โอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไปให้ต้อง TEENZING กันละบ๊ายบายจุ๊บๆเดี๋ยว EP หน้าเราไปติด GoPro ให้ดู จับเบอร์คอนเน็กด้วยโอเคไปเจอกัน